เอาไปไสหั่น
ได้เอาแม่ลงแล้วแม่อยากอายแม่บ่
<laughs> แม่หัวจะตื่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เรานอนบ่หลับเนาะค่ะ ด้วยความหมอลำมันเล่นตอนกลางคืนเนาะค่ะ ก็เลย นอนตอนกลางคืนบ่หลับ ตื่นตั้งแต่ตีสามค่ะ มื้อนี้มากี้กับปูค่ะพี่น้องคะ เบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้มันแตกออก มันเป็นปูดองนะคะทุกคน นี่ เป็นปูดองอีหล่าเลยเอาแต่ปูตัวแม่ เลยเอาแต่ปูตัวแม่มา มันก็สิมีมันหลายมีไข่ <laughs> ย่อยละค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่องน้องเนยลินเพชรลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ช่วงนี้อีหล่าห่างหายไปจาก YouTube โดนเนาะค่ะเนาะ บ่ได้บ่ค่อยได้มาลงคลิปเพราะว่าเข้าโรงพยาบาลทั้งหนูแล้วก็พี่อังยี่เลยค่ะ สุขภาพบ่ค่อยดีกันนะคะช่วงนี้ เขาไปซ้อมเสียงสะออนแล้วเด้อค่ะมื้อวานนี้ แล้วก็พอได้ตกลงสคริปต์อะไรกันเรียบร้อยหนูก็ได้กลับมาบ้านก่อนแล้วก็จั่งสิเข้าไปเปิดวงเสียงสะออนอีกเทื่อหนึ่งวันที่หกเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศเศร้าๆ ปิดไฟก่อน บรรยากาศเศร้าๆนะคะ อีพ่อบอกว่าบ่อยากให้เปิดไฟเพราะว่าต้องการบรรยากาศเหมือน เหมือนอยู่นาแหมค่ะพี่น้อง <laughs> จริงๆไฟมีนะคะ แต่เราบ่ให้เปิด นี่ค่ะ ต้องขออภัยที่บ่ได้ถ่ายหน้าหนูเด้อค่ะ เพราะว่า <laughs> หนูตื่นมาตีสามบ่ทันได้ส่วยหน้าเลยค่ะ อื้อหือ หอมมากค่ะทุกคน มาเด้อพี่น้อง อีกจักหน่อยเราก็สิจี่ข้าวจี่เนาะค่ะ อู้ ปูมีแต่ตัวใหญ่ๆ มีแต่ตัวมัน มันมัน กินข้าวเช้านะคะ ทำกับข้าว ตื่นมาทำกับข้าวให้พ่อกับแม่ ไปโรงเรียนนะคะ อีพ่อแม่ก็สิก็สิตื่นประมาณตีห้า สิตื่นประมาณตีห้าแล้วก็สิมาออกกำลังกายแล้วก็อาบน้ำไปโรงเรียน สวัสดีค่ะคุณครู คุณครูคือบ่ไปอาบน้ำเนาะค่ะ
อาบน้ำแต่เด็กแต่มื้อนี้นึกก่อน
อุ้ยเฮียนหกบ่ทายดอก
วันนี้วันที่ห้าธันวา
เอา
อ๋อ วันนี้ต้องไปอำเภอใช่ไหม
ข่อยแฮงมาข่อยแฮงมาสิไปโรง
ไม่ได้ไป
<laughs> เฮียนหกค่ะไว้เจ้าทายกันดอก
เรียนจั่งใด จะเป็นจั่งใด
หอมบ่
หอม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 
โอ้ยเกือบกับบ่ใส่คุณครูฟิสิกส์
ว้ายมาแสบหยังหัน
มันบ่
มันมันมัน
เห็นกล้องแล้วก็ย่างหนีเนาะ นี่ค่ะข้าวจี่ทุกคน ข้าวจี่มากินข้าวจี่นำกันเด้อ ข้าวงามบ่ค่ะ ข้าวผู้อื่นเขาเป็นข้าวเจ้าของ อันนี้เป็นไข่ทาข้าวจี่นะคะ ไข่ทาข้าวจี่สูตรหนูเองนะคะ สูตรนี้หนูกินมาตั้งแต่ ม.ปลาย เป็นข้าวจี่สูตรหน้าบ้านหมู่ สิฝากหมู่ซื้อข้าวจี่ตอนอยู่ ม.ปลายเนาะค่ะเนาะ พอกินแล้วก็แบบเราก็วิเคราะห์รสชาติว่ามันมีอิหยังแหน่ แล้วเราก็ลองเอามา ลองเอามาใส่ไข่เราในนี้ก็สิมีน้ำตาล น้ำปลา มีชูรสนิดนึง แล้วก็มีรสดีนิดนึงอะค่ะ อันนี้อร่อย เดี๋ยวหนูสิลองให้ทุกคนเบิ่ง อ่า ปูใกล้สุกเบิดแล้วเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันค่ะ มาค่ะพี่น้อง เราก็มาเฮ็ดข้าวจี่กันต่อนะคะ พู้นน่ะข้าวงามบ่คะพี่น้องคะ อุ๊ย หัวหนูฟูจังเลย ข้าวจี่ค่ะ ข้าวงามคักค่ะ เราก็จะเอาข้าวจี่มาคลุกใส่ในไข่เรา เราจะ เราสิคลุกในไข่ แล้วก็เอาไปจี่รอบหนึ่งเด้อจ้ะ แล้วก็เอามาคลุกใหม่ประมาณสามรอบ ไข่มันก็สิพอกเต็มข้าว แล้วเราก็สิแซ่บ <laughs> นี่ค่ะ โอ๊ย หน้าสดแรงค่ะ ตื่นแต่ตีสาม อันที่จริงก็บ่ตีสามดอกค่ะ ตั้งแต่ตีหนึ่ง ความบ่เคยชิน เรานอน เรานอนตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มเราก็ตื่นคือเก่า เพราะว่าเรา เราบ่เคยนอนเวลานี้ ปั้นแน่นแน่นบ่ให้มันเยื่อยเนาะค่ะเนาะ นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน ข้าวจี่ อีกสามสี่ก้อนกำลังจี่อยู่ นี่เราทาไข่ไปห้ารอบ หนูลืมบอกว่าใส่น้ำมันด้วย ใส่น้ำมันมันสิเฮ็ดให้ข้าวจี่แบบมันเป็นตากินเนาะค่ะเนาะ มีปูค่ะ โอ้โฮ ป๊าด อันนี้มันปู เมื่อกี้จะแหะ อันนี้ข้าวจี่ หอมมาก อืม อร่อยอะ อืม ทุกคน หนูต้องขออภัยในความหัวฟูบางจังหวะด้วยนะคะ เพราะว่า อั่น บ่ทันได้อาบน้ำอยู่ค่ะ มันหนาว อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ อืม อีพ่อมาเอาไปตั้งแต่บ่ทันสุก <laughs> พ่อบอกอร่อยมาก อีพ่อกับอีแม่เลาบ่ค่อยอยากเข้ากล้องเลยค่ะ เพราะว่าเลาก็บ่ทันได้อาบน้ำคือหนูนี่ล่ะ <laughs> อืม อร่อยมากค่ะทุกคน มาเด้อค่ะกินข้าว เดี๋ยวช่วงสายสายถ้า ถ้าเสียงหนูไหว หนูจะมาไลฟ์สดนะคะ แซ่บค่ะ เดี๋ยวหนูขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน อากาศมันหนาวแล้วจั่งใดก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนบ่อย หมอลำเพชรลำเพลินมีคิวงานการแสดงในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ แล้วก็ฝากหมอลำน้องใหม่ ฝากหมอลำน้องใหม่ขอความรักแพงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องซุผู้ซุคนคือเก่าก็คือหมอลำเสียงสะออนนะคะ ที่สิเปิดวงมื้ออื่นนี้นะคะ วันที่ หก ธันวาคมนะคะ มื้ออื่นหนูก็สิเดินทางเข้าสำนักงานเพื่อที่จะไปเปิดวง อย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิด คันผู้ใดอยู่ใกล้ก็เดินทางมาเบิ่งเสียงสะออนทำการแสดงอยู่หน้างานได้ที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากซื้อบัตรแล้วก็ฝากหมอลำน้องใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำเด้อค่ะ ไปกินข้าวกัน บ๊ายบายค่ะ บ่แม่นหยังดอก หนูย้าน หนูย้านทุกคนคิดฮอด อาจจะบ่มีไผคิดฮอดดอก แต่ว่าหนูไม่ได้ลงคลิปนาน เนื่องจากว่าป่วยเข้าโรงพยาบาลทั้งคู่ทั้งหนูแล้วก็พี่อังยี่นะคะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนแล้วก็ลูกหลานวงใหญ่เพชรลำเพลิน แล้วก็ลูกหลานเสียงสะออนนำเด้อค่ะ โอ๊ย เทิงกินเทิงเว้า บ๊ายบายค่ะ